งานศิษย์เก่าครับ เพื่อนๆ มีเห็นห้าคน อันนี้อาจารย์อึ่ง อาจารย์สายัณ อันนี้บักฮ่อน <laughs> เฒ่าแล้วยังไปเตะของเขาอยู่ อันนั้นอาจารย์ปราโมทย์ ย่างไป
บักหลายนี่คือเอาที่สามเว้ย
บักซีบูใช้ซีบู
ซีบูอยู่หนองสา
บ่เห็น โยกโปอย่างเดียวเห็นกล่อง เดี๋ยวเอาลงคลิปสั้นพี่
เอาที่สามเนาะ สาม
เฮ้ย กูขอเบิ่งลูกหวีดกรรมการเนี่ย ถ่ายลงติ๊กต็อก
กรรมการ
โอ้ อันละจักบาท
อันละ 2 บาทครับ
2 บาท
แม่นครับ
โอ้ เอาตามงบเนาะ
แม่นครับ แม่น ตามงบ งบเพิ่นมาบ่ถึง
สูงเด้อนะ บ่ได้สูง สุดท้ายนี่เขาบ่แบนช่องเจ้าบ่ ไม่ ไม่แบน เพราะว่ามันไม่ใช่ขวด
เอามึงมาอย่างสั่นถุงซะบ่นี่
ใช่
โอ้ย เปลี่ยนมึงเอ้ย ว่ามันขวดว่ะ